นก
เล่นอะไรพี่นุ่น นกอะไรนกกระจอกหรือเปล่าน่ะ
เล่น นก
นกอะไรน่ะ
ก็นกไง
นกอะไรอ่ะนกกระจอกหรือเปล่า นก
นก นกนกที่พี่ปลุกแต่งทำให้อาจจะไม่เหมือนนก
เอ้อไม่เหมือนนก
อันอันที่หนูทำเป็นบ้าน
บ้านนกเหรอ
บ้านนกไหลบ้านนกต้องอยู่ในกรง
อ๋อ
หนูไม่ได้ทำกรงทำกรงไม่เป็น
อืม เหรอ
กับอยู่ในนั้นเอื้อเข้าไม่ได้ออกไปเร็ว
<laughs>
มีคำถาม
อะไรจ๊ะ
นกอะไรไม่มีปีก
ก็ตอบแล้วเลย
นกอะไรบ้านไหนไม่มีปีกนกอะไร นกอะไรไม่มีปีก ไม่จะบินได้ไงถ้าไม่มีปีก
นก เอ้า มันก็คือนกหวีดไง
เอ้าจริงเหรอ
จริง
เอ้า
นกหวีดแถวบ้านอ่ะมันมันจะมีแบบที่อยู่ในเสื้อชูชีพอ่ะ
ไม่ได้ข้าวค่ะ
เออ
เสื้อชูชีพอ่ะมัน
โอเค โอเคโอเคโอเค
เสื้อชูชีพ
ค่ะค่ะ
เนี่ยมันมันมีนกหวีดอ่ะ
ค่ะค่ะโอเคยอมยอมยอมแพ้ยอมแพ้
ทำไม
ดูเห็นชื่อชื่อชูชีพอยู่หลังบ้านพ่อนะ
โอเคพ่อลืมลูก
เอามา
พ่อผิดใช่ไหม
นี่นะแม่
พ่อตอบผิดใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค
จำไม่นังว่ามันคือนกหวีดท่านนกไม่มีปีกคือนกหวีด
ครับ จำไว้ครับ